สวัสดีครับคุณติ๊กครับมาทำอะไรครับวันนี้
สวัสดีครับ
มาทำอะไร
เซ็ต โชคใหม่ครับโชคหน้าใหม่
ของอะไรครับรถรุ่นไหนครับเลย
ของ Forza 300 ครับ
ความยาวของสปริง เวลาใส่สปริงตัว1นิ้วมันก็จะลงมา1นิ้ว แล้วก็ถ้าใส่นิ้วครึ่งมันก็จะลงนิ้วครึ่ง อันนี้เขาไปโหลดในวาล์วไม่ต้องตัดแกนไม่ต้องย่นแกน
มันไปกดเนาะ
แล้วก็คุณสมบัติของมันส่วนดีของมันก็คือมันจะมีวาล์ว
ครับ
เวลาตกหลุมเนี่ยมันจะหนึบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับวันนี้เราก็มากันอีกแล้วนะครับที่ร้านพี่ลินนะครับ เนี่ยครับ RSV นะฮะ ร้านพี่ลินนะครับ อยู่ติดถนนสตรีวิทย์2นะครับเนี่ยครับมากัน2ลำ3ลำนะครับมาคันนี้ด้วย MT15 นะฮะ ปึ๊บ จะมาโหลดหน้าใหม่นะครับผมจะมาเซตอยากจะได้วาล์วแบบของ RSV ของพี่ลินนะครับ ก็มาครับน้องแดงครับ Forza 300ของคุณติ๊กเขานะฮะเนี่ยครับถอดเรียบร้อยครับ เนี่ยครับชุดวาล์ว ปึ๊บสวัสดีครับคุณติ๊กครับมาทำอะไรครับวันนี้
สวัสดีครับ
มาทำอะไร
เซ็ต โชคใหม่ครับโชคหน้าใหม่
ของอะไรครับรถรุ่นไหนครับเลย
ของ Forza 300 ครับ
300เนาะ
ใช่ครับ
จะเอาลงประมาณเท่าไหร่
นิ้วหนึ่งครับ
ลงนิ้วหนึ่ง
ใช่ครับ
เราลองมาพอทำเสร็จปุ๊บเราจะลองกันนะว่า อัตราเขาเรียกว่าอะไรการยุบตัวของมันอะ feeling จะแตกต่างจากเดิมไหม
ใช่ใช่ การเกาะถนน
โอเค
การกระแทกโอเคครับ
เดี๋ยวเราดูกันตอนไปทดสอบกันนะครับ
ครับผม
นี่ครับ สวัสดีครับพี่ลินครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนโช้คนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนโช้คไม่ใช่เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรพี่
สวัสดีครับผม เขาเรียกว่า
โหลดเนาะ
ชุดโหลด
ชุดโหลดของพี่ลินอธิบายเลยครับอีกทีครับพี่
อันนี้มันคือชุดโหลดของทางร้านของเราครับชุดโหลดของ
ครับ
RSV ตรงรุ่น Forza
ครับ
คุณสมบัติของมันก็คือ มันจะมี นิ้วครึ่งกับ1นิ้ว
ครับ
ทำไมถึงมี1นิ้วและนิ้วครึ่ง
ความแตกต่างกันยังไง
ความแตกต่างกันก็คือ ความยาวของสปริง เวลาใส่สปริงตัว1นิ้วมันก็จะลงมา1นิ้ว แล้วก็ถ้าใส่นิ้วครึ่งมันก็จะลงนิ้วครึ่ง อันนี้เขาไปโหลดในวาล์วไม่ต้องตัดแกนไม่ต้องย่นแกน
มันไปกดเนาะ
แล้วก็คุณสมบัติของมันส่วนดีของมันก็คือมันจะมีวาล์ว
ครับ
เวลาตกหลุมเนี่ยมันจะหนึบ มันจะเกาะถนนมันจะไม่กระเด้ง
มันจะไม่เด้งเร็ว
มันจะไม่เด้งมันจะเวลาตกหลุมเนี่ยมันจะดูดถนนมันจะค่อยๆขึ้นครับผม
ครับ
ตัวนี้ ผมใส่ไปแล้วก็น่าจะเกิน 400-500 คัน ตัวนี้ได้รับ
ในขับฟอร์ซ่านี้
ครับผม
ร้านพี่ลินเยอะเลย
ครับ ตัวนี้เดี๋ยว
ชุด ราคาแตกต่างกันนะครับพี่ 1.5 กับ
ราคาเท่ากันครับผม
ราคาเท่ากันนะครับ
เราเซ็ตเท่ากันถามว่ามันหนึบเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ว่า
อ๋อ feeling กัน
สูงกว่ากัน
เตี้ยลงสูง
1 นิ้วและนิ้วครึ่ง
ครับ
เวลาใส่เข้าไปแล้วมันก็จะส่วนใน1 นิ้วนี่ก็จะแนะนำใหม่สำหรับแนวออก touring
ครับ
หน่อยแบบสูงๆหน่อยแต่
นี่สไตล์จะคันแดงๆนี่จะเอานิ้ว
ใช่ใช่
จะสูงหน่อย
แต่ถ้าแบบหน้าซิ่งหน้าอะไรหรือว่าขี่ในเมืองเนี่ยผมก็แนะนำนิ้วครึ่งเลย
จะก ดลงคันนี้คันดำจะกดลง
ถามว่าเตี้ยไหมมันก็ไม่เตี้ยมาก
ครับ
ท้องไม่ติดถนนแน่นอน
ครับ
ลูกระนาดไม่ติดครับผม
คือใช้งานได้ปกติเนาะพี่เนาะแต่ก็จะเตี้ยลงกว่าเดิมนิดนึง
ปกติครับผม ครับผม
ทรงก็จะสวยกว่าเดิม
ครับ จะควบคุมรถง่ายเพราะหน้ามันจะกิกลงมา
ครับ
ของเดิมหน้ามันจะลอยๆเวลาโดดลูกระนาดเนี่ย มันจะเหิน มันจะไม่ค่อยเกาะ
ครับ
แต่ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปหายแน่นอนครับอาการลอยและอาการกระแทก แล้วเวลาตกหลุมดังตัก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 หายแน่นอนครับผม นุ่มหนึบ
ให้พี่ ฝากร้านอีกทีนึงครับพี่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหนครับ
ครับร้านก็อยู่นี่เลยครับถนนสตรีวิทยา2ตรงข้ามสตรีวิทย์ซอย18 ถ้ามาไม่ถูกก็
ครับ
search Google Map เลยครับ RSV Racing
ครับ
ครับผม
ขึ้นเลยนะครับพี่นะ
ขึ้นเลยครับผม
ราคาก็ 1,500 บาทรวมติดตั้งนะครับ
1,500 บาทพร้อมติดตั้งครับผม
ครับพี่
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมจากที่เราได้ไปติดตั้ง เซ็ตโชคหน้านะครับคันแดงมาลงมานิ้วครึ่งนะครับนิ้วหนึ่งครับนิ้วหนึ่งโทษที1 นิ้วนะครับเราจะมาถาม feeling การขับขี่ ตั้งแต่จากร้านพี่ลินนะครับมาที่เขาเรียกอะไรโรงเบียร์เยอรมันนะครับแถวเลียบด่วนนะครับเลียบด่วนรามอินทรานะครับว่า feeling การขับจะแตกต่างจากเดิมมากแค่ไหนนะครับมาสัมภาษณ์สดๆจากเจ้าของรถเลยครับผมนี่ครับเจ้าของรถครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
feeling เป็นไงบ้างครับ
เหมือนที่พี่ลินพูดเลยครับ หนึบ หนึบมาก
ดีขึ้นใช่ไหม
ระยะยุบ มันจะไม่ยุบเท่ากับของเดิม
อ่าฮะ
ของเดิมเนี่ยเวลาเบรกหน้าแรงๆเนี่ยมันจะยวบลงไปเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่ยวบครับ
จะเป็นยังไง
มันจะแบบ จึ๊กลงไป
แล้วก็ไปสตาร์ท
แล้วคงที่ใช่ มันจะไม่สะท้าน เวลาที่ขี่บนถนนที่เป็นหลุมขรุขระหรือขึ้นลูกระนาดอะไรเงี้ยครับ อาการที่เคยสะท้านเคยตึกตักตึกตักไม่มีอีกเลย พอขึ้นแรงๆมันก็จะยวบ แล้วมันจะไม่ยวบต่อไปอีก
Feeling โอเคนะ feel ดีขึ้นนะ
มันใช่ครับมันจะมั่นใจในการที่เบรก ถ้าได้ยางดีๆได้ผ้าเบรกดีๆใช่เหลือยางเหลือผ้าเบรก
ต่อไปก็เหลือยาง เหลือผ้าเบรกนะแล้วก็เหลือโช้คหลัง
ใช่ครับเหลือโช้คหลัง
เหลือโช้คหลังนะฮะเรามาติดตามในช่องนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวน้องแดงอีกคันนึงนะครับในแก๊งเดอะแก๊งกันนะฮะนะเพื่อนกันนะฮะอยู่บริษัทเดียวกันนะครับเราก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตัว300นะครับ
ต้องค่อยๆไป ใช่ครับ แต่ 300ครับ
ตัว300นะครับ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็ไปจัดอะไรมาบ้างนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ จะ ตีนเป็ดครับ ตีนเป็ดขาตั้งเดียว
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะ400ครับ
ได้มา400 บาท แต่ว่าไอ้ตัวนี้ยังไม่
เอ้ยไม่ตัวนี้550
ของ GTR เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มา รอของ
ใช่รอของ
แล้วก็มานี่อีก
แล้วก็มาตัวนี้ ตีนยกขาคู่
ขาคู่เท่าไหร่
ครับ400ครับ
400นะตัวนี้
ใช่
ของ GTR เหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็มีหมุดล้อหลัง
นะครับมาครับมา
ปิดฝาอุดล้อหลัง
สีแดงนะครับของ Evolution นะครับ
ครับตัวนี้ 300กว่าบาท
Evo
ใช่ครับ
แล้วก็มันจะหมุนตาม
350
นะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่ไปทำมา
อ่า
ก็มีแค่โช้คเนาะเนี่ยเดี๋ยวดูโช้ค
ใช่ครับแล้วก็มีโช้ค
เอาลงเท่าไหร่นะคันนี้นิ้วหนึ่งใช่ไหม
นิ้วหนึ่งครับนิ้วหนึ่ง หนึ่งนิ้ว
นะครับ ก็ feeling ก็ดีกว่าเดิมเนาะ
ใช่ครับดีแตกต่างมากครับ
ไม่ได้เตี้ยมากเนาะ
ใช่ครับ เหมือนพี่ลินว่าครับแนว touring ไม่เตี้ย
ของผมก็คันที่เปิดท้ายอยู่ก็
ครับ แนวสปอร์ตก็จะเตี้ยหน่อย
เอาลงมานิ้วครึ่งครับนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะเอาคันนี้ไปทำด้วยนะครับร้านพี่ลินบอกว่าสายยามาฮ่านะ MT15 ก็จะมีอยู่เดี๋ยวจะพาไปทำที่ร้านพี่ลินนะครับว่า
ใช่มีครับมี
ฝากกดติดตามช่องภคินวาไรตี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเอาคันนี้ ไปทำช่วงหน้าสปริงหน้าว่า จะไล่น้ำมันหน้าข้างหน้าใหม่จะทำเหมือนกับ Forza นะครับว่าจะใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องภคินวาไรตี้ไว้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผม EP หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Here we go.